อ่าสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ Dj Nick สิพาไปเบิ่งงานอีกอย่างหนึ่งครับ มื้อนี้ได้รับงานไปงานข้างนอกครับนอกการาจครับ ไป ยาแนวกระจกครับ กระจกมันหลุด โชเฟอร์เขาว่ามันน้ำเขาว่าซั่น มันน้ำย่อยหลังคาว่าซั่น เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันครับนัดกับหมู่ไว้แล้วไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ สี่แหละพี่น้อง เป็นสร้างบางเทื่อ
ลงทุนห้าบาท
ก็เป็นสร้างตลอด ช่างบางเวลาเออช่างบางเวลา
ตัดขาดความรักสองเรา จดหมาย
สร้างหัวมันเถาะนี่ไหม
ในซองเก่าๆที่เจ้า
<laughs> สร้างบางเวลาเขาอยากใส่เขาก็เอื้อนห้องสิละ
ส่งมา รักซองติดสแต
อยากใส่ก็บอกว่านี่เอาไปทำนี้ให้หน่อยที่นี่แหละ
มป์กระดาษปากกา ค่าคง ไม่มากแต่มีอำนาจตัดตรา
นี่บรรยากาศ แถวท่าเรือครับ
ที่ฟูมฟ้ากันมานานป
แถวีท่าเรืออันทวร์เปิลครับ
มีทางเลือกไหม
เมืองอันทวร์ประเทศเบลเยียมครับ
ไล่ส่งพี่พ้นทาง
เพราะว่าส่วนมากกับรถที่เช่าไปก็สิไปเฮ็ดงานอยู่แถวท่าเรือครับยก
จร ความฝันนานวัน
ตู้คอนเทนเนอร์ยกของออกจากเรือครับ
แม้เคยพรำกอด
ยกของออกจากเรือขึ้นฝั่งครับ
กี้ ไม่อาจทำใจ อ่านจดหมายแล้วซึ้งคาที
เป็นประมาณนั้นครับของบริษัทนี้
เห็นคำจบกันแค่นี้ ใจพี่เหมือนโดนฟ้าผ่าสแตมป์สองบาทกระดาษและซองจดหมายปากกาที่เขียนบรรยาย รวมแล
ถนนห้นทางก็
วใช้เงินเหรียญห้า
ไม่มีผู้สัญจรมาได้นะครับแถวนี้มันแถวท่าเรือครับ
น้องส่งมาลม ความรักงดงามสมค่า
ซุ่มเฮ็ดงานตรงนี้เขาก็เฮ็ดงานก็เฮ็ดอยู่ในโรงงานไผโรงงานมันไป
ในการยกเลิกสัญญา
ออกมาข้างนอกก็บ่ค่อยมีคนครับเพราะว่ามันหนาวมีผู้ใดมายางงงๆแงๆคือบ้านเฮาดอก
ผิดข้อหา ใดๆไม่ มี
ยิ่งตอนนี้ครับยิ่งหนาวครับ
ลงทุนห้า บาท
อากาศตอนนี้ก็
ตัดขาดความรักสองเรา
อยู่สิประมาณ สามสี่ องศานี่แหละมั้ง
เหตุผลแค่เพียงส่งข่าวแล้วเจ้าก็ไป ลี สัญญาด้วยใจ แต่ใช้ปลายปากกาขยี้ ถนอมรักมาสี่ป
นี่ดีเจนิกผ้าครับรถเที่ยวครับ
ีกลับมีค่า
<laughs> ออกไปงานข้างนอกครับ
เพียงห้า บาท
เมืองเมืองถนนบ้านเมืองเขาแถวท่าเรือครับสวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้เฮ็ดงานข้างนอกครับเป็นสร้างครับสร้างแม่มันตัวมากับไมโครเรกาโอ้มันมืด โนอิส มื้อนี้เฮ็ดงานข้างนอกครับ กับโคเรกาครับ ฝรั่งฝรั่งยัวฝรั่งยัวกระตุ้ยฮะ
Catholic. No Catholic.
อ๋อกระตุ้ย
No, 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 no.
บ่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 แม่นกระเทยนั่นว่า มื้อนี้งานข้างนอกครับสิมา
ลงทุนห้าบาท
เฮ็ดกระจกรถคันนี้ครับ
ขาดความรักสองเรา
กระจกมัน
เหตุผลแค่เพียงส่งข่าว
น้ำมันหยดว่าซั่น เลยสิมาเฮ็ดคันนี้ครับ
แล้วเจ้าก็ไป ด
<laughs> แล้วคันีนี้คันสิไปทางนอก Where you go?
สัญญาด้วยใจ
Outside.
แต่ ใช้ปลายปากกาขยี
Outside. We go outside outside.
้
ฝรั่งติงตองครับนี่ฝรั่งติงตอง is crazy ฝรั่ง
ถนอมรักมาสี่ป
I mean crazy ฝรั่ง
ี กลับมีค่าเพียงห้า
โอเคเจอกัน see you later.
See you later. Bye.
Yo, bye bye.
บา
ลุยพี่น้อง
ท
นี่สิล่ะสร้าง ช่างมันเถอะเขาใส่ไปใส่ก็ได้ ผมมันช่างมันเถอะเขาใส่ไปใส่ก็ได้พี่น้อง
หากว่าเขา เฮ็ดให้ตัวเจ้าเสียใจ ข้างกายเจ้าบ่มีไผ หยิบเบอร์อายมารีไซเคิล เบอร์โทรเบอร์นี้ที่เจ้าของมันเป็นส่วนเกิน ติดตามข่าวเจ้าทุกก้าวเดิน ด้วยบังเอิญบ่เคยทักทาย ข่าวกวนใจ ผู้ชายที่เจ้าเคยหัก เขามีที่ท่าแปรพัก มีหญิงอื่นแทรกวักวางใจ เป็นเพียงข่าวลือบ่เป็นคือเขาเอาใช่ไหม ประสาคนที่เคยมีใจ เป็นห่วงลายคึดนำเดินนาง โทรมาเบอร์นี้ หากว่าเจ้ามีปัญหา อายพร้อมให้คำปรึกษายังคิดว่าซอยเจ้าได้บ้าง บ่งึดสำภายตีว่าอายงงง่ายกะสร้างอายบ่เคยเปลี่ยนซิมเพราะหยัง ด้วยใจหวังได้รับสายเธอ เมื่อใดเขา เฮ็ดให้โตเจ้าผิดหวัง
นี่เข็ดเขามาเฮ็ดงานข้างนอกมื้อนี้
คือต่อโตอ้ายเด้อนาง
machine ตัวนี้ก็ยกได้ประมาณ
พร้อมสิยืนเคียงข้างเสมอ
มันยกคอนเทนเนอร์เปล่านะครับ คันใหญ่เลยครับ
ถ้าบอกกล้าโทร ตอดเบอร์มาหาก็ได้เด้
สิหด สามสิบห้าตันอยู่มั้ง
อ อายยินดีโทร
ยกได้ ประมาณนั่นแหละ
เสมอ ยังคอยเธอ
อันนี้บรรยากาศ
อยู่ที
แถวท่าเรือครับ
่
เขาเรียกว่าท่าเรืออันทเวิร์บครับเมืองเบลเยียมครับ
เบอร์
ไม่มีหยังละครับแถวท่าเรือก็มีแต่ตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตู้คอนเทนเนอร์เต็ม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้นะครับเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ
โทรมาเบอร์นี
เดี๋ยว Dj Nick
้
จะได้ตามไปถือนะครับเนาะ
หากว่าเจ้ามี
เดี๋ยวไว้พ้อกันกับคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
ปัญหา อายพร้อมให้คำปรึกษา ยังคิดว่าซอยเจ้าได้ได้ บ่งึดคำไผ ว่าอายอุกงานกะสร้าง อาย